Bangkok Gossip กระซิบ
โอ้โหแฟนคลับเป็นพันคนเลยคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับปาล์มและ Bangkok Gossip ก็สิบกระซิบครับ ตอนนี้ปาล์มอยู่ที่สยามพารากอน วันนี้ครับเขาจัดอีเวนต์สุดสำคัญให้กับแฟนๆ นั่นก็คือ Ling and Orm The Story of Us Fansign Event ซึ่งเป็น fansign photobook ครั้งแรกเลยอุ้ยลายเซ็นก็อยากได้ photobook ก็อยากได้ pre-order ไปแล้วก็ไม่ทันคุณผู้ชมกี่เล่มก็หมดเอาเป็นว่าไปขอจากเจ้าตัวเลยดีกว่าเผื่อเขาเหลือให้ผมสักเล่มไปกันครับ
เริ่มเลย
เจ้าความรักละมาเต็มทุกที่นั่งอ่ะพร้อมมอบรอยยิ้มแล้วก็ความรักให้เจ้าหัวใจ เห็นแล้วก็อบอุ่นอบอุ่น
สวัสดีค่ะหลิงออมอันนี้เป็นครั้งแรกของ fansign photobook บรรยากาศที่ตอนถ่าย photobook เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เปลี่ยนกี่ชุด pose กี่ท่า
ยังไงเจ๊
น่าจะประมาณ 6 ชุดปะใช่ประมาณ 6 ชุด
มันมีท่าไหนไหมหรือ concept ไหนไหมที่เรา create กันเอง
ส่วนมากเราก็คิดกันเองนะเหมือนมันเป็นแบบ mood ไหลไปเรื่อย
เขาก็จะชอบแบบ mood ที่ไม่มองกล้องให้เรา react กันเองแบบทำกันเองแล้วเขาก็ snap out
เป็นเผลอๆแล้วมีท่าไหนไหมฮะที่เป็นแบบว่าความใกล้ชิดที่แฟนคลับเห็นแล้วจะต้องแบบกรี๊ดจนสมองไหลออกมา
อ๋อใช่จะมีท่า
โอ้ยโอ้ยแล้วก็บอกว่า photobook เล่มนี้เป็นของล้ำค่าเพราะถ้าไม่ pre-order เนี่ยก็ไม่ได้เด็ดขาด
มันล้ำค่ามากเพราะว่ามันเป็น photobook ครั้งแรกของพวกเรา แล้วข้างในมันมีแต่ look ที่เราแบบชอบต้องเก็บเลยจริงๆแล้วก็รักษาให้ดีๆอย่าให้มันชื้นโดนน้ำว่างๆก็เปิดดูถ้าไม่มีกำลังใจก็เปิดดูถือว่าเป็นการรักษา photobook ที่ดี
มันเป็นครั้งแรกของพวกเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ
แต่วันนี้มันต้องมีการเซ็นใน photobook เนี่ยเป็นพันๆเล่มเลยได้ warm มือกันบ้างไหมคะ
warm แล้ว
แต่ละคน
เราใส่นวมปัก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 อย่างนี้เลย
อันนี้ไปต่อยมวยหรือ warm ลายเซ็นอย่างหลิงอะ
น่าจะประมาณนี้
อ่ะแล้วออมอ่ะอ๋ออย่างนี้
Bangkok Gossip กระซิบ
หลิงออมละน่ารักหวานฉ่ำสรุปนี่แฟนสายหรือว่าแฟนกันละเนี้ยฟินฟินฟิน
วันนี้สิ่งที่เตรียมมาให้แฟนคลับความพิเศษคืออะไรคะ
นั่นก็คือ Lollipop
ความพิเศษคืออร่อย และเราให้กับมือบอกเลยว่าใกล้ชิด
คือยื่นให้ถึงมืออย่างนี้เลยรับจากมือเลย
ใช่ค่ะแจกถึงที่ส่งความรักแบบว่า I love you I love you
โอ้โหถ้าพูดชื่อหลิงออมเนี่ยแฟนคลับเป็นพันคนเลยที่มารอคือพี่อยากมีแฟนคลับเยอะเป็นพันๆคนบ้างเนี่ยพี่ขอใช้ชื่อตัวเองเป็นหลิงออมได้ไหมอ่ะลองแนะนำตัว
Lingling Kwong ค่ะ
ออมกรณ์พัฒน์ค่ะ
หลิงออมค่ะอ้าวแฟนคลับเดินออกเลยอะไร <laughs> มันไม่ได้มันต้องเป็นหลิงออมสองคนนี้เท่านั้นมาพูดซีรีส์เพียงเธอบ้างดีกว่าปล่อย pilot ออกมาแล้ว
กระแสตอบรับดีค่ะเพราะว่าเราก็มีคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆแล้วก็มีแต่คนรอดู
ใช่มีคนรอดูเยอะมากค่ะก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดตอนนี้ถ่ายทำไปก็เกือบครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบื้องหลังก็จะปล่อยออกมาเรื่อย
ๆมี action ด้วย
โหนตัวลงมาจากตึกใบหยก
โดดลงมาจริงเหรอๆอ๋อพี่ไม่เชื่อ
จริง
มีแบบขึ้นบ้านอะไรโหนสลิงมีแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึง20ชั้น
สุดท้ายครับให้ทั้งสองคนฝากผลงานหน่อยครับ
ก็ ขอฝากเพียงเธอนะคะ ทางช่อง 3 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
แล้วก็นอกจากเพียงเธอนะคะ ก็มีภาพยนตร์ของออมเองค่ะ เชื่อว่าแต่งมังค่ะ เล่นกับพี่เป้อารักษ์ค่ะ แล้วก็เฟยค่ะ
อย่างพระหิวอะคะ
หิวมั้ง
ขอบคุณค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ